นี่ไก่ทอดจี๊ดซี้ดซาดแซ่บเวอร์ <laughs> อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะอืม ไม่เค็มมาก อืม สะเทือนทุกอนู อร่อยอร่อย เจ็ดชิ้น สามสิบเก้าบาท ก็ไม่แพงนะ ตั้งเยอะเหมือนกัน กินแค่นี้คืออิ่มแล้ว อยากกินเยอะมันอ้วน อืม มันก็จะสั่นนะช่วงนี้ ไม่มีให้จอดสักสองนาทีเลยนะ จอดได้ด้วยเหรอ อืม อืม ไก่ของเราหน้ากระดำ อืม ไก่ซีดจิจ้า อันนี้คือจอดกินเลยนะ <laughs> เพราะว่าก่อนจะถึงบ้านคงเนี้ย สะเทือนมากเลย อร่อยอร่อย อร่อยคือมันไม่มีกระดูก ถ้าเนี้ย มันต้องนั่งแทะแบบ ไม่ไหว วันนี้ว่ะ อร่อยไปกินเลย หมด หมดสิ้นเดือนนี้แล้วมั้งนะ มองไม่ค่อยเห็นเนาะแดดมันส่องเนาะ เนี่ย หน้าดำหน้าดำคล้ำเครียดเลย อร่อยบอกว่าเลยอร่อยมาก อืม ใช้ได้ใช้ได้ พี่ปอพี่ปอออกไปไหนทุกวันเลย ธุระ กินข้าว อืมเยิ้มเยิ้มเลยอ่ะ อืม เยิ้มเยิ้ม ตอนนี้กินจนหน้ามันจะเป็นเลขศูนย์อยู่เลยนะ อืม จะห้าโมงแล้ว สี่โมง แดดยังแรงอยู่อ่ะ อืม เห็นไหมอ่ะ อืม เห็นไหม อร่อยอร่อยจะหมดละ อร่อยมาก เอาชิ้นเดียวพอ <laughs> อ้วน อืม อือหือ ยัง นี่ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ อือหือ อร่อยมาก อืม กินเป็นไฟอืม โอเค จะบอกว่าอร่อยมาก ไปได้ ไปดื่มน้ำ ซื้อมาเลย อร่อยจริงๆนะ ไม่โกหกหรอก และนี่เราก็จะกลับบ้าน และเย็นนี้พี่ปอก็จะออกไปวิ่ง ออกกำลังกาย เพื่อให้หน้าอันกลมของปอนี้เล็กลงบ้างนะ เดี๋ยวเจอกันนะจ๊ะ ใครอยู่เพชรมาวิ่งด้วยกัน <laughs> เชิญชวนด้วย เราต้องวิ่งนะ ตอนนี้น้ำหนัก เท่าไหร่ละ ห้าสิบกว่าแล้ว เราต้องวิ่ง กินแล้วก็วิ่ง วิ่งแล้วก็กิน กินแล้วก็วิ่ง รับรองไม่มีอ้วน ทิชชู่อยู่ไหน อืม อร่อยมากเลย มากินแล้วก็ติดใจ ว่าจะไปแล้วยังไม่ไปดีกว่า อืม กรอบมาก มันก็จะสะเทือนนิดนึงนะ อืม ไก่จี๊ดจ๊าดเผ็ดมาก อืม โคตรเค็มอ่ะ นี่ถ้าเลือกได้แล้วไม่ซื้อแล้วเนี่ย เค็มมาก เค็มแบบ โคตรเค็ม แล้วใครจะกินอ่ะ มันเค็มมาก กินเองเหรอ จะกินเหรอ <laughs> มีคนกินละ อืม เราเลยไม่กิน เพราะว่ามันเค็มมาก อืม อืม ไปดีกว่า ไปวิ่ง วิ่งออกกำลังกายดีกว่า ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย อืม อร่อยมาก